วันนี้พามาชม เครื่อง PCX ตัว หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ สี่วาล์วว่าเป็นยังไงมาชมกันครับ เนี่ยด้านในนะครับ นี่เลยตรงนี้จะเป็น ไอ ดี นะครับ นี่จะบอก in นี่คือ ไอ ดี ครับ อี เอ็กซ์ เอช ก็ไอเสียนะครับผม เนี่ยจะเป็นบอก วาล์วไอเสียตัวนี้เป็นสี่วาล์วนะครับ PCX ตัวใหม่นะครับ ตัว หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ อืม เผื่อใครยังไม่เคยเห็นนะครับ นี่ มัดไฟเอ่อก็คล้ายๆกันกับตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ จะมีน็อตอยู่สามตัวเหมือนกันนะครับ แล้วน็อตยึดตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ ยึดมัดไฟนะครับ แล้วก็เป็นตัวเหล็กกั้นสายไฟนะครับ สายมัดไฟจะออกไปโผล่ช่องนี้นะครับ แล้วก็ออกมานี่ แล้วจะเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ ถอดออกได้เลยครับ ไม่ต้องไปถอดมัดไฟนะครับ ถ้าถอดมัดไฟไม่ออกแน่นอนครับ เพราะว่าสายมัดไฟมันยาวมาต่อที่กล่องตัวนี้นะครับ เราจะถอดเป็นชิ้นอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย เราถอดมัดไฟออกมาทั้งมัดไฟตรงนี้นะครับ แต่เราต้องไปปลดที่สายตรงที่ผมบอกเมื่อกี้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลื้อกันต่อเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในทั้งหมดเลยเนาะ อันนี้คือฝานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว เราจะมาลื้อกันต่อเลยนะครับ เราจะมาขันน็อต ตัวปั๊มปั๊มน้ำ อ่าจะมีตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ที่ผมดูก็คือเป็นตัวหลักนะครับ เพราะฝั่งด้านหลังนี้จะไม่มีตัวต่อแล้วจะเป็นท่อน้ำนะครับ เป็นตัวนี้ เป็นท่อน้ำ โอเค เดี๋ยวเรามาถอดออกกันเลยนะครับ ตอนนี้เราได้ถอดปั๊มออกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปั๊มน้ำนะครับ เมื่อกี้ แล้วก็ใช้การเคาะ แล้วก็งัดออกนะครับ เพราะมันแน่น แน่นมาก แน่นตรงลูกยางตรงนี้นะครับ ระวังน้ำออกด้วยนะครับ ตอน ดันออกนะครับผม จะมีน้ำไหลเยอะ เราต้องปล่อยออกก่อนนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามา ขันน็อตเสาสิบตัวออกนะครับ แต่อันดับแรกเราต้องมาขันนี่ตรงนี้ก่อน นี่เลย เฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับ โอเค ขันน็อตสองตัวนี้นะครับ ไปกันเลย ก่อนอื่นเรามาขันตัวดันโซ่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ น็อตเบอร์สิบสองตัวนะครับ ขันออกมาจะได้แบบนี้นะครับ นะครับ เราขันออกเลยครับ แล้วมันจะคลายออกเองนะครับ เพราะมันแบบกดแบบ ออโต้นะครับ ตัวกดโซ่แบบออโต้ โอเค อ่า โอเคนะครับ ว่าเราขันได้เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สองครับ แล้วก็ดันออกมาเลย จะแน่นสักหน่อยนะครับ ออกมาเลย เราต้องหมุนมาร์คให้ อ่า ให้ฝั่งตัวหนังสือเดินขึ้นมาด้านบนก่อนนะครับ งัดจากด้านในนะครับ จะได้แบบนี้นะครับ โอเค นี่คือเฟืองอ่ะ เฟืองโซ่ราวลิ้นของ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ จะมีหนึ่งกับสองนะครับ อ่า สองจะอยู่ด้านบนแล้วหนึ่งจะอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวอักษรอ่า K อ่า ศูนย์ อาร์ นะครับ ตรงนี้นะครับ พวกนี้จะ K O R K ศูนย์ อาร์ นะครับ อ่า อยู่แบบนี้นะครับ ตอนเราตั้งมาร์กนะครับ ถ้าลูกสูบขึ้นสุดแล้วครับผม อ่า อ่า ตอนนี้เราก็มาขันน็อตสี่ตัวนี้ได้แล้วครับ อ่า อย่าลืมขันน็อตเสาเสื้ออีกสองตัวนะครับ เบอร์สิบครับผม ไปขันกันเลย อ่าพอเราขันออกมา เรียบร้อยนะครับ น็อตสองตัวนะครับ แล้วก็ ตัว แผ่นเหล็กรองที่เขาทำไว้เป็นแทนแหวนรองนะครับ สองตัวเอาออกมาเลยครับ ทีนี้เราก็จะสามารถ ถอดฝาสูบออกมาได้เลยนะครับ นี่เลย เฮ้ย นี่นะครับสี่วาล์วนะครับ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับฝาสี่วาล์วนะครับ รหัสใบวาล์วเป็นสี่สิบนะครับ อ่าทีนี้ สะพานนะครับสะพานรองโซ่นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก็มา ถอด คอยหัวเทียนออกนะครับ ถอดคอยออกแล้วเราก็ ถอดเสื้อออกได้เลยครับผม แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเป็น คลิปประกอบให้นะครับ ประกอบชุดบนนะครับของ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ครับผม